โอ้ย เพราะผมชอบจริงๆนะ
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
มันอ๋อมันหรือว่ามันลึกไป
การเป็นตัว เอ๊ะคันหน้าทำไมไวกว่าเราอะ โอ้โหดูดิ
ว้าวโถ ขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอีกไหมพี่
กูชอบจริงเลยขึ้นอย่างเดียวเลย
ขึ้นขึ้น
เออ
คนทำถนนนี่คือนะไป2 กิโล
ไม่รู้ครับ
ที่เขาทำถนนนี่คือเขาใช้รถไมคโครอ่ะที่เขา
ไถลงไปเนาะ
ใช่ใช้พวกไมคโครรถพวกรถติดได้
กดอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ เออเบอร์
โอ้พี่นาดูดิ
ดันดันของไว้ด้วย
ขึ้นอย่างเดียว ว้าวตกแม่ง
ขึ้นมาทุนขึ้นอีกปะ
ขึ้นดิโอ้
โอ้ยอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ได้เห็นทะเลหมอกอะดิ
ยอด
พี่จะไม่ตื่นเช้าว่าตี 5หรือตี 4ที่เขาว่ากันอะเรียกผมเลยนะพี่แต่ผมจะไปตั้งกล้องไอ้นั่นไว้อีกตัวหนึ่งไว้
พี่นาดูดิ ชานมากเลยนะ
พี่ไปเขาใหญ่พี่ตื่นมาตี 5พี่ลงเล่นน้ำ
ผมปีที่แล้วผมเล่นน้ำตกทีละตัวเอ้ยผมเล่นทีละตัวตรงไอ้ที่ไม่เป็นจุดย่อยอะแต่สนองเล่นจนจะสนองไล่ขึ้นมาเลยอะ <laughs> เล่นคนเดียวแล้วแบบเล่นนานเกินไงสัก10 20 นาที
โอ้ยชันจริง ถ้าเวลาเราลงเราก็ต้องลงรถอย่างนี้ ความสามารถ
สุดยอดปิดกล้องก่อนแล้วกัน ตะคริวกินแล้ว